การก่อเจดีย์ทราย
มาดูการ
แบบง่ายๆ
ก่อเจดีย์ทรายครับ
แต่ไม่ง่ายครับ
ดีใจ
ดีไซน์ ทำให้เป็นชั้นๆทำให้เป็นชั้นๆ
ทำให้เปียกเลยครับ ต้องให้เปียก ให้เปียกเลยฮะชันมือเราชันๆลงเลย นี่อย่างนี้มือชันๆเลยเราจะทำ
อ๋อไม่ไหลเหมือนเขา
ต้องทำให้มือชันๆลงเลยจับไปหมดแล้วน้ำอยู่มือหมดแล้ว ต้องให้เปียกอย่างเดียวครับ
อ๋อ
ต้องให้เปียกอย่างเดียว
อ๋อไม่ขึ้นเหมือนเขาเลย
ต้องให้เปียกอย่างเดียว
ไม่ขึ้น
ไม่เปียกไม่ได้มันเปียก ให้เปียกที่สุดเลย เป็นน้ำไหลๆยิ่งดีอ่ะมันจะได้เยอะไง
ไม่ไหลเหมือนเขาทีนี้ เหมือนง่ายเลย
นี่ไง ทำให้เปียกเยอะๆเลยมืออัน ทรายน่ะทรายอยู่ที่มือเราน่ะ
โอ้มันไม่เป็นเหมือนเขาเลย
มันจะได้ สวยงามมันจะเป็นกำแพงก็ได้
มันง่ายแต่เราไม่ขึ้น
ลงไป อย่างนี้ครับแล้วก็หยอด
อ๋อ
ค่อยๆหยอดลงไป อย่างนี้ครับ แต่น้ำให้
เอาน้ำใส่
ครับน้ำใส่ทรายให้เปียกแล้วก็หยอด
ครับ
หยอดอย่างเดียว
อ๋อเนี่ย
จนน้ำกว่าจะทรายจะหมด ถ้าหมดแล้วก็เอาใหม่
อ๋อ
ขึ้น น้ำก็ ทรายหยอด ต่อกำแพงแก้ว7 ชั้น อ๋อไม่ไหลละ
นี่ครับหยอดหลังจากหยอดละ หยอดเป็นกำแพงอ้อม ขอบคุณที่เสียสละเวลาเข้ามาติดตาม รับชมให้กำลังใจช่องนะครับ ขอบคุณมากๆครับ